ชาวราศีพฤษภ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ราคาอาจารย์ว่าแบบนี้สำหรับชาวราศีพฤษภก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนที่ราคาแล้วใครอยากจะดูดวงส่วนตัว กับอาจารย์เทพก็ add ไลน์ข้างล่างนี้เลยมันจะมีลูกศรแบบนี้นะ add มาแล้วก็เป็นเพื่อนกัน นี่เป็นภาพรวมใหญ่ ที่อาจารย์กำลังจะทำนายสำหรับชาวราศีพฤษภที่ราคาอ้าวว่ากันถึงเรื่องของการงาน ตามด้วยเรื่องของการเงิน สุขภาพความรักชีวิตคนเราวนเวียนอยู่แค่นี้ไม่หนีไปไหน เอาเป็นว่าชาวราศีพฤษภได้อิทธิพลจากไพ่หมายเลข 21 ไพ่ The World ก็หมายความว่า ชาวราศีพฤษภ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะมีความเกี่ยวโยงกับชาวต่างชาติ จะมีความเกี่ยวโยงกับชาวต่างประเทศ เหมือนกันป่าวะ เหมือนกันเอาเป็นว่าในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภที่กำลังจะมองหาธุรกิจใหม่ๆชาวราศีพฤษภที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากจะไปเรียนต่างประเทศอยากจะไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศหรือ คนที่อยู่ต่างประเทศอยากจะเดินทางไปต่างประเทศอีกหรือจะเดินทางกลับมาเมืองไทยในช่วงนี้ถ้าเกิดเดินทาง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ The World เรียนไปด้วย นะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ การเดินทางครั้งนี้จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภ เกิดโชคเกิดลาภกดเก่ง เป็นแบบนี้เลยจันทร์ไทยแบบนี้นี่คือใบนี่คือไพ่ที่เขาเรียกว่า เป็นไพ่โชคไพ่ลาภเป็นไพ่แห่ง ความสำเร็จเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ที่ราคาว่ากันต่อไปเอาเป็นว่าในเรื่องของการเรื่องของงานชาวราศีพฤษภก่อนหน้านี้มีกิจกรรมทำธุรกิจ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ อยากจะลงทุนในหุ้นก็หา อยากจะทำร้านกาแฟทำได้แผบเดียวลงทุนไปล้านหนึ่ง รายได้ที่วิ่งเข้ามาหลักร้อยนี่ก็มี หลายๆท่านเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม ผ้าไหมผ้าซิ่นนะทำธุรกิจเกี่ยวกับการเมนต์ก็โคงไปเคลงมาไม่ได้สมดุลสักทีแต่ในช่วงนี้อาจารย์บอกว่าสิ่งที่ผ่านมาช่างมันสิ่งที่ผ่านมาช่างมันเดี๋ยวสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีพฤษภนี่อาจารย์ใช้เสียงต่ำนะใช้เสียงต่ำเลยนะเอาเป็นว่าที่ผ่านมาช่างมันหลายๆท่านมีเรื่อง ขึ้นโรงขึ้นศาลมีเรื่องฟ้องร้องกัน ในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการฉ้อโกงเป็นแบบนี้นะชาวราศีพฤษภอ้าวเอาเป็นว่าในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินการทองอาจารย์บอกเลยว่าถ้าเกิด อาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ใบนี้ขึ้นมา ก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภการเงินการทองจะค่อยๆดีขึ้น นะแต่หลายๆท่านบอกว่าอาจารย์เทพในช่วงนี้หนูไม่มีความมั่นคงเลยผมไม่มีความมั่นคงเลยอาจารย์เทพผมไม่รู้ว่าบริษัทที่ทำอยู่เนี่ยมันจะไปต่อได้หรือเปล่า มันจะมีการเทคโอเวอร์หรือเปล่าอาจารย์เทพช่วงนี้อาจารย์ก็ต้องทายว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ โครงสร้างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำมาหากินนะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภที่ทำงานอยู่กับที่มานานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความมั่นคง ในช่วงนี้ขอให้ระแวดระวัง ในเรื่องของความมั่นคงไม่มีอะไรมั่นคงเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจ้านายแม่ง ไล่ออก เดี๋ยวมีคนใหม่มากูต้องปิ๋วแน่เลยนะ แต่ในอีกมุมหนึ่ง โครงสร้างของบริษัทโครงสร้างขององค์กรของเราก็มีความโคลงเคลงฮะอาจจะมีการยุบหน่วยงานมีการปรับเปลี่ยนโดยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจในชีวิตเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าไพ่คิงเหรียญขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่า ให้เริ่มลองทำธุรกิจส่วนตัวดูซิโลกใบนี้มีอะไรที่เป็นเครื่องมือเยอะแยะเต็มไปหมดในเรื่องของการทำมาหากินหลายหลายท่านอาจจะ ไปทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ปลูกบ้านขายนี่ก็ได้ นะ ทำรีสอร์ทนี่ก็ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรนี่ก็ได้ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ก็ได้ต่อไปอาจารย์ทำนายได้เลยนะบนโลกใบนี้ อะไรที่เกี่ยวกับการกิน อาหารเกี่ยวกับสุขภาพแม่งมาแรงที่สุดไม่ใช่รถไม่ใช่ลามูลค่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือเรื่องของอาหารการกินใครควบคุมในเรื่องของกลุ่มบริโภคได้รวยรวยจัดหลายแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีพฤษภหาความรู้เกี่ยวเรื่องของการเกษตรหาความรู้เกี่ยวเรื่องของการเกษตรเพื่อผ่านใน นะ ให้ทำแบบนี้หลายๆท่านอาจจะกำลังทำอยากจะทำแบบต้นไม้มงคลใหม่อาจารย์เทพหนูอยากจะทำพวกนี้ทำได้ไหมทำได้แล้วถามว่าอาจารย์เทพทำต่อไปถ้าหนูเลี้ยงไก่อะไก่มันจะรอดมาไก่มันจะปี้กันแล้วออกลูกออกหลานมาแยะหรือเปล่าทำได้นะช่วงนี้ถ้าไพ่คิงเหรียญขึ้นมาเอานะเรื่องการเงินการทองจะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆดีขึ้นเอาเป็นว่าชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนลักษณะตัวเองเป็นคนที่ใจดีนะเป็นคนใจดีเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใครเดือดร้อนมา ใครเจ็บปวดมาชาวราศีพฤษภ จะจับรักษาทันที เดือดร้อนเรื่องตังอ่ะ อีกร้อย มึงมาทำเฮียอะไรรอบสามแล้วเนี่ย ไม่มีตังค่าเทอมแล้วอ่ะ อีศพควักให้ เป็นแบบนี้นะชาวราศีพฤษภเป็นแบบนี้บางครั้งบางคราวเจอ แบบโอ้เอาลูกมาด้วยเอาหลานมาด้วยจูงมาเพียบเลยแม่งปี้เก่งชิบหายเลยแต่ไม่มีตังค์ชาวราศีพฤษภช่วยเต็มที่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้รู้ว่ายังไงกูก็ไม่ได้คืนแต่ก็ช่วยเป็นแบบนี้ เงินทองหมดไปกับคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ แล้วญาติแล้วคนรอบข้างของชาวราศีพฤษภมักจะไว้ใจไม่ค่อยได้อาจารย์ทายแม่งแบบนี้เลย บางทีญาติของชาวราศีพฤษภอาจจะเกลียดปากอาจารย์เทพก็ได้ เอาเป็นว่าชาวราศีพฤษภขอให้ระวังในเรื่องของจุดอ่อนเหล่านี้ไว้ ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะเดินไปทางไหนชาวราศีพฤษภกำลังรู้ว่าเฮ้ยอนาคตฉันวางไว้แบบไหนแต่ในระหว่างทางอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่จำไว้นะว่าชาวราศีพฤษภสุดท้ายยังไงก็ไปถึงเป้าหมายแล้วร่ำรวยได้ ทายแบบนี้เลยอาจารย์ทายแบบนี้นะอาจจะเหนื่อยกับญาติเหนื่อยกับพี่น้องกระชังแมง Let it be Let it be ส่วนใครที่กำลังทำธุรกิจทำมาหากินที่เป็นกงสี นะ แต่งงานแล้วย้ายไปอยู่บ้าน พ่อผัวแม่ผัว แต่งงานแล้วย้ายไปอยู่กับพ่อตาแม่ยายในช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอะไรความขัดแย้ง ผัวอาจจะโอเคพ่อผัวแม่ผัวอาจจะไม่โอเคนะอาจจะไม่ happy อ่ะไม่ happy แต่ถามว่าต้อง อะไรวะ อะไรขมกลืนวะพูดไม่ถูกเอาเป็นว่า อยู่แบบกระมิดกระเมียนนะอยู่แบบกระมิดกระเมียนแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่รู้สึกว่าอึดอัดบางครั้งบางคราวชาวราศีพฤษภอยากจะย้ายตัวเองออกมาทิ้งแม่ให้หมดเลยทิ้งผัวทิ้งลูกทิ้งแม่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกูออกมาแม่งคนเดียวมาสร้างชีวิตใหม่คิดแบบนี้นะคิดแบบนี้สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้อาจจะมีแรงกดดันจากคนรอบข้าง เป็นแบบนี้แต่ก็สุดท้ายเดี๋ยวสามารถผ่านไปได้ อาจารย์บอกนี้เพราะอะไร ชาวราศีพฤษภได้รับอิทธิพลจากไพ่หนึ่งดาบเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะมีการต่อสู้อาจจะมีการแข่งขัน แต่ขอให้เชื่อไว้เลยว่าการแข่งขันครั้งนี้การกระทำในครั้งนี้ถ้าถึงจะมีคู่แข่งมากมายสุดท้ายชาวราศีพฤษภ ชนะ ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะเหมือนเจนบอกเป็นแบบนี้นะเอาเป็นว่าในเรื่องของการเรื่องของงานก็ถือว่า ค่อยๆวางแผนใหม่นะช่วงนี้อาจจะติดขัดอยู่บ้างแต่เชื่อเหอะว่าถ้าเกิดมีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภ การงานจะเรียบร้อยได้ ตอนนี้อาจจะแก้ ตอนนี้ละเกะละกะเลยอิฐหินปูนทรายละเกะละกะยังไม่เป็นตัวบ้านยังไม่เป็นตัวตึกสักทีแต่เชื่อเถอะว่าสุดท้ายจะ สำเร็จได้อาจารย์ทายแบบนี้เลยอาจารย์ทายแบบนี้เอาเป็นว่าใครที่ทำธุรกิจแล้วต้องเดินทางการเดินทางครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นไพ่ The World ไม่ว่าจะเป็นไพ่อัศวินเหรียญจะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภพบกับความสำเร็จนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าเดินทางแล้วโชคดีเดินทางแล้วโชคดี เอาเป็นว่าในเรื่องของการเรื่องของงานอาจารย์ก็ไม่ได้ห่วงอะไรถือว่าโอเคนะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมีไพ่ The Temperance พูดภาษาฝรั่ง ไพ่ใบนี้หมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ในเรื่องของอารมณ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงบางคน ชาวราศีพฤษภบางท่านช่วงนี้เมนกำลังไม่ใช่ เข้าสู่ช่วงวัยทอง วัยทองหมายความว่ายังไงหมายความว่า ชาวราศีพฤษภที่เป็นผู้หญิงแล้วกำลังเปลี่ยนจาก คนที่เคยมีประจำเดือนและประจำเดือนหมดสุภาพปะวะภาษานี้ เอาเป็นว่าถ้าประจำเดือนกำลังใกล้หมดรู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์จะหวิวไปหวิวมาเวียงไปเวียงมา อาจจะต้อง ใช้ในเรื่องของการ ท่องเที่ยว ใช้ในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วชาวราศีพฤษภถ้าในช่วงนี้อยากจะไปทำบุญอยากจะไปขอพร อาจารย์แนะนำว่าถ้าช่วงนี้มีไพ่10ดาบขึ้นมา มีไพ่10ดาบขึ้นมาก็ให้ทำอะไรบ้าง ทำสังฆทานทำบุญโรงศพแต่ขอให้เป็นสังฆทานใหม่บางทีเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยทำไว้ พ่อแก่แม่แก่ที่ล่วงลับไปแล้ว เราก็สวดมนต์แผ่ส่วนกุศลไปให้ท่านจะทำให้ดวงเราชีวิตเราดีขึ้นเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้สิละค่ะส่วนในเรื่องของการใครที่กำลังคิดจะทำการเกษตรใครที่คิดจะทำเกี่ยวกับเรื่องปศุสัตว์ให้ระวังเรื่องของอะไรเรื่องโรคระบาด จันเทพไอ้เหี้ยมันมีไพ่โรคระบาดด้วยเหรอ เอาเป็นว่าถ้าไพ่เดอะมูนขึ้นมาแม่งมีทรงมีสัตว์จานทายว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเกี่ยวกับปศุสัตว์ด้วย เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องของสัตว์เลี้ยงให้ระวังเรื่องของ การทำธุรกิจแบบปศุสัตว์ นะให้ระวังสิ่งเหล่านี้ไว้เพราะฉะนั้นให้ชาวราศีพฤษภหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสัตว์หาความรู้เกี่ยวเรื่องของอะไรพืชสวนไร่นา นะบางท่านอาจจะกำลังวางแผนว่าอาจารย์เทพหนูอยากจะปลูกต้นไม้ที่เกี่ยวกับมงคล เดี๋ยวอาจารย์จะสอนว่าในเรื่องของการ ดูฮวงจุ้ยหรือว่าการแก้เคล็ดอะไรพวกนี้อาจารย์จะใช้หลักในเรื่องของอะไร สัญลักษณ์ธาตุมาอาจารย์จะไม่ใช้กิเลนอาจารย์จะไม่ใช้ปีเสียปีซิ่วอาจารย์จะไม่ใช้มังกรจะไม่ใช้มังกรใช้ได้มันคือกลางๆแต่ถ้าเกิดเราไปใส่พวกนี้มากเกินไปคิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันกระตุ้นทรัพย์ไอ้เทพใส่แม่งทุกมุมของบ้านเลยเละเละนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเคล็ดลับเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการแฝงเข้าไป ใช้เรื่องของหลักธาตุแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะมีซ้ำกันอยู่บ้างนะเอาเป็นว่าใครที่กำลังคิดจะปลูกต้นไม้มงคลใครที่คิดจะเลี้ยงไก่ชนไก่สวยงามอะไรพวกนี้ได้หมดเลี้ยงบัวเลี้ยงควายเดี๋ยวนี้ตัวแม่งเป็นล้าน นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ถ้าเราทำดีเราทำถูกที่ถูกทางรวย รวยขอควายนะอาจารย์ว่าแบบนี้อ่ะก็เอาเป็นว่า ในเรื่องของการทำมาหากินอาจารย์ก็ไม่ได้ห่วงแต่เรื่องของการเงินการทองชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของหนี้เรื่องของสิน ให้ชาวราศีพฤษภให้ระวังเรื่องของการกู้ยืมเงินบางครั้งบางคราวเราอาจจะกู้ยืมเงินมาแล้ว ไม่สามารถที่จะผ่อนจ่ายได้พร้อมดอกเบี้ย แต่อาจารย์มีเคล็ดลับในเรื่องของการวางแผนการใช้หนี้ใช้สินนะถ้าวันนี้เรามีหนี้อยู่สมมุติว่ามีหนี้อยู่1 ล้าน แล้ว ถูกหวยอ่ะถูกหวยแล้วกันนะถูกหวยมาล้านหนึ่งหรือว่าเกษียณมาแล้วได้เงินมาก้อนหนึ่งให้เอาเงิน 60% ใช้หนี้อีก 40% เอาไปลงทุนอย่าใช้หนี้หมดอาจารย์ไม่ได้สอนให้ชักดาบแต่อาจารย์สอนว่าเราจะได้มีเรี่ยวมีแรง มีต้นทุนไปต่อยอด หลังจากที่ลงทุนต่อยอดได้แล้วมีกำไร ให้เอากำไรไปใช้หนี้เขาค่อยๆทยอยจ่าย ไม่ใช่ว่าได้1ล้านแล้วเอา1ล้านไปจ่ายเขาหมดเลยไม่ได้นะบางครั้งบางคราวการทำธุรกิจก็ต้องใช้เงินคนอื่นเงินคนอื่นหมายความว่ายังไงอาจจะเจอดอกเบี้ยบ้างแต่ก็ต้องบวกลบคูณหารให้ดี กู้เงินมาลงทุนนี่มีประโยชน์แต่ถ้าเกิดกู้เงินมาซื้อสิ่งที่มันไม่สมควรก็ไม่โอเค ถ้าซื้อรถแล้วรถคันนั้นไม่สามารถที่จะสร้างมูลค่าให้เราได้ก็ไม่โอเค นะ เอาเป็นว่าถ้าเราสามารถที่จะ manage เงินได้ เลิศ เลิศอ่ะหลายๆท่านมีทรัพย์มีสินอ่ะเดี๋ยวว่าต่อไปในตำแหน่งของที่อยู่อาศัยอาจารย์บอกว่าใครที่กำลังจะย้ายที่อยู่อาศัยใครที่กำลังจะย้ายที่ทำงานสำนักงานอาจารย์บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมาก มันก็ได้อยู่นะมันได้อยู่แต่อาจารย์ว่าพอมันมี10ดาบขึ้นมาขั้นเนี่ยอาจารย์ว่าอาจจะต้องเลื่อนไปก่อน อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะในเรื่องของที่อยู่อาศัยให้อยู่แบบนี้ไปก่อนอาจจะแค่ วางแผนอาจจะผ่านมา15วันเนี่ยค่อยว่ากันใหม่นะแต่เอาเป็นว่าในเรื่องของการจัดบ้านในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยมีความสำคัญ คำว่าฮวงจุ้ยก็คือลมกับน้ำนะโลกใบนี้มีหยินกับหยางหยินเป็นเรื่องของความสงบเป็นเรื่องของความนิ่งความตายการไม่เคลื่อนไหวอันนี้เป็นอะไรที่ไม่เป็นมงคลเรียกว่าอัปมงคลแต่ถ้าเป็นในเรื่องของหยางหยางเป็นสิ่งที่มีชีวิตมีการเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาสองสิ่งนี้จะผนวกรวมเข้ากัน ก็แปลว่าเรื่องของความสมดุลบ้านของเราก็เหมือนกันบ้านเราถ้าจัดสมดุลได้เรารู้ว่าเฮ้ยฉันกำลังตอนนี้ฉันกำลังจะปลูกบ้านให้แม่ว่ะดูเลยไอ้เหี้ยแต่ถนนมันบังคับว่าให้หน้าบ้านวิ่งไปตรงนี้ แล้วทำไง หน้ามันหันไปทางทิศตะวันตกเลยวะตะวันตกเฉียงเหนือด้วยจันเทพทำไงวะปลูกต้นไม้ใหญ่ขอให้มีลานเขาเรียกว่าลานรับพลังเขาเรียกว่าตำแหน่งของหงแดงนี่คือหน้าบ้าน หน้าบ้านคือตำแหน่งของหงแดงข้างหลังเป็นเต่าดำเป็นเต่าดำเพื่อความมั่นคง ถ้าพวกเราหันหน้าออกไปทางถนน ด้านหลังอาจารย์นี่เป็นประตูบ้านอยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วนี่คือประตูบ้านจอโทรทัศน์เนี่ยเป็นประตูบ้านใช่ไหม ด้านหน้าของเราเป็นตำแหน่งของหงแดงซ้ายมือเป็นมังกรนะขวามือเป็นเสือขาวเสือนี่ต้องหมอบเรียบมังกรนี่ต้องทะยานเอาเป็นว่าตอนนี้เอาหน้าบ้านก่อนหน้าบ้านต้องมีความสว่างไสว หน้าบ้านต้องมีพลังงานต้องมีแสงไฟอาจารย์บอกแบบนี้เลยบอกแบบนี้นะคือไม่ต้องไปจ้างสินแสเลยอาจารย์เทพสอนให้แบบง่ายๆทุกคนทำได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูดวงคนดวงบ้านยังไม่ต้องไปสนใจมันเอาเป็นว่าพื้นฐานของหลักฮวงจุ้ยเอาตรงนี้ก่อนแล้ว จะไปต่างจังหวัดจะไปที่ไหนก็แล้วแต่อย่าปิดไฟหน้าบ้านเด็ดขาด ถ้าบ้านดับเป็นบ้านผีสิงถ้าไม่มีไฟบ้านผีสิงเป็นบ้านร้างไม่ดีไม่มีพลังงานรูเลี้ยวเขี้ยวขอนจะเข้ามาอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเทพหน้าบ้านแล้วแม่งมีเสาไฟฟ้าเนี่ยตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยจะเทพทำไงอ่ะมันเหมือนธูปอ่ะจะเทพ ธูปเป็นสัญลักษณ์ของไฟก็ตั้งน้ำแม่งเลยอ่ะธูปอ่ะไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูเฮียแน่อ่ะตั้งเลยตั้งน้ำเลยตั้งน้ำเลยน้ำดับไฟง่ายๆเป็นกฎง่ายๆแต่ก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเราเกิดอยู่ในธาตุอะไร นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นหลักการง่ายๆไม่ต้องไปใช้นู่นใช้นี่ใช้ไอ้นี่โอ้ยมันเยอะมันเยอะเอาแค่นี้ก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วทำไงต่ออาจารย์เทพ ถ้าหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกหรือว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือให้ปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อบังแต่มันต้องมีระยะนะถ้าไม่งั้นนะถ้าเกิดอยู่นะโอ้โหแม่งร้อนชิบหายเลยหน้าบ้านก็นั่งไม่ได้ร้อนหน้าแม่งไหม้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของการจัดวางบ้านก็น่าจะเอาแค่นี้ก่อนสั้นๆสั้นๆส่วนเรื่องสุขภาพให้ระวังนะถ้าไพ่10ดาบขึ้นมาไพ่8ดาบขึ้นมาในตำแหน่งสุขภาพไพ่8ดาบอยู่ในตำแหน่งสุขภาพเนี่ยจะต้องบอกว่าขอให้ชาวราศีพฤษภจงดูแลตัวเองดีๆให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยให้ระวังเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อบางครั้งบางคราวเขาเรียกว่ามืด8ด้านเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ รู้สึกว่าเฮ้ยอาจารย์เทพมันจะหายได้หรือเปล่าว่าเป็นมะเร็งว่ะเป็นมะเร็งหายได้อาจารย์ทายแม่งแบบนี้เลยอ่ะเอาเป็นว่าในเรื่องของความรักใครที่โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิศเพ่งเล็งแลตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดูตามรูลมแผ่นเฝ้าชะแงแลชำเลืองอยู่เอาเป็นว่าชาวราศีพฤษภจะได้พบรักกับคนต่าง ประเทศไม่เอาต่างชาติเอาต่างประเทศ ก็หมายความว่า อาจจะเป็นคนฮ่องกงไปอยู่ที่แคนาดา อาจจะหมายความว่าเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศหรือจะเป็นฝรั่งที่ประเทศนั้นๆเลยก็ว่าได้อาจารย์ว่าแบบนี้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้แล้วถามว่าอาจารย์เทพ หนูเนี่ย นานแล้วเนี่ยที่หนูไม่ได้เจอเลยเนี่ยอาจารย์เทพหนูนี่จะสมหวังหรือเปล่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าไพ่สองถ้วยขึ้นมาก็หมายความว่าเรื่องความรักมีความสำเร็จ เฮ้ยการงานก็สำเร็จความรักก็สำเร็จอ่ะก็สำเร็จง่ายทายแบบนี้เลยแต่ก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่า <coughs> ความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากการ ที่เราเป็นคนแบบไหน ถ้าเราเป็นคนเฮี้ยแต่อยากจะได้คนดีไม่มีทางถ้าเราเป็นคนดีเราจะไปคว้าคนเฮี้ยเข้ามาก็ไม่มีทางเพราะอะไรมันไม่ดึงดูดกันนะแต่อาจารย์จะสอนเรื่องของ character อันดับแรกเลยดูง่ายๆเลย ลองเข้าไปเช็คใน Facebook ดิ ระบายด่าใครหรือเปล่า คร่ำครวญหรือเปล่าคร่ำครวญตัดทิ้งออกไป นะ เดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่เดี๋ยวมีโครงการนู่นโครงการนี่มาแต่ไม่ทำมาหาแดกเลยก็มีแต่คำพูดตัดทิ้งออกไป แล้วบางครั้งคราวคบไปแล้วช่วงแรกดีช่วงหลังไม่ดีเขาไม่ได้เปลี่ยนไปแต่แค่สันดานเก่า กลับมาแค่นั้นเองนะง่ายๆนะง่ายๆเป็นว่าแล้วใครที่มีคู่อยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทะเลาะกันแล้วอาจารย์เทพทะเลาะกับผัวอยู่เนี่ยทะเลาะกับเมียอยู่แล้วเขาจะกลับมาหาหนูหรือเปล่าเขาจะกลับมาหาผมหรือเปล่าอาจารย์เทพ อาจารย์ต้องทายว่า ชาวราศีพฤษภที่ทะเลาะกันอยู่แล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาสมควรจะต้องคืนดีกันแล้วแหละ นะถ้าไม่มั่นใจ ให้โทรหาหมอดู นะเป็นแบบนี้นะให้โทรหาหมอดูเอาเป็นว่าใครที่โกรธกันอยู่ใครที่งอนกันอยู่ใครที่หายไปจะกลับมารักกันเหมือนเดิม แบบนี้เลยแบบนี้เลยอาจารย์ว่าแบบนี้นะเอาเป็นว่าในเรื่องของความรักก็ถือว่าเลิศที่รักขาอาจจะไปเจอไอ้เฮียเม้งหน้าเน่าเปาเลิศนี่ก็ได้ หน้าไม่หล่อแต่ใจดีแต่ให้จำไว้อย่างนึงว่าไม่ได้หมายความว่าคนหน้าไม่หล่อใจดีหน้าไม่หล่อเฮียนี่ก็มี คนหน้าตาดีใจดีนี่ก็มีเพราะฉะนั้นอย่ามองแค่เปลือกอย่าไปมองนิยามว่าเฮ้ยกดคนนั้นเพื่อให้คนนี้ดูดีชอบพรรคนู้นพรรคนี้ต้องไม่ดีไม่ใช่ คนหน้าตาดีเฮียก็มีคนหน้าตาดี เมื่อกี้ว่าไงวะดีก็มี เหมือนอาจารย์เทพอะ อาจารย์เทพไม่รู้อยู่ตรงส่วนไหนอ้าวเอาเป็นว่าในเรื่องของความรักก็ถือว่าใครที่โกรธกันอยู่ใครที่ห่างหายกันมาอยู่จะได้คืนดีกันจะได้กลับมารักกันใหม่แล้วรักกันมากกว่าเดิมมีความเข้าใจมากกว่าเดิมอ่ะช่วงนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดพร่ำทำเพลงอาจารย์เทพอาจารย์เทพเอาเป็นว่า ในช่วงนี้เรื่องของการสนับสนุนรายการ จากร้าน Jewelry Luck and Love นะใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก อยากจะกระตุ้นด้วยศาสตร์ตัวเลขเข้าไปที่นี่เลยนะ โทรไปก่อนเลยไปโทรไปหาคุณตา ไม่ใช่ผู้ชายที่เรียกว่าตาไปคุณตาเป็นผู้หญิงเอาเป็นว่า อยากจะได้ของสิ่งที่เสริมมงคลในเรื่องของความรักนะอันนี้เลขอะไรวะ69ความหมายของ69คืออะไรหยินกับหยางหยินกับหยางอาจารย์อธิบายไปแล้ว ความสงบกับความเคลื่อนไหวเอาเป็นว่าเลข69เป็นเรื่องของโชคลาภความรักแบบไม่คาดคิดอยู่ๆอ้าวไอ้เหี้ยหำลอยมาอย่างนี้เลยอยู่ๆอ้าวไอ้เหี้ยหีบลอยมาตรงหน้าพอดีเลยเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเลข9เป็นเลขมงคลของชีวิตเป็นเลขต่างประเทศเขาเรียกว่าส่งเสริมในเรื่องของการงานด้วยอาจจะไปเจอได้งานแล้วอ้าวได้เมียใหม่คนได้ผัวใหม่คนนึงแล้วถามว่าอาจารย์เทพราคาแรงหรือเปล่าอาจารย์บอกเลยว่าแล้วผ่านทำพิธีมงคลมาเรียบร้อยนะสีเงินอันนี้สีอะไรวะอันนี้สีทอง200 2,499 บาทเป็นเลขมงคลล้วนๆสีแล้วสีเงินอะไรอาจารย์เทพสีเงินก็คือสีเงินไม่มีโชว์นะสีเงิน 1,999 ไม่ถึง 2,000 ถือว่าถูกมากเพราะช่วยกระตุ้นในเรื่องของความรักใครที่ไม่ค่อยสมหวังในความรัก ให้ลองใช้ศาสตร์ตัวเลขนี้ช่วยนะแล้วช่วยเสริมบุคลิกใส่แล้วเป็นไงใส่แล้วเป็นไงอาจารย์เทพฮะใส่แล้วเลิศใส่แล้วเลิศโทรไปติดต่อกันไปนะเบอร์โทรศัพท์ 081 451 6656 อีกครั้งนะครับ 081 451 6656 โทรไปหาคุณตาหรือว่า add ไลน์ไปที่ Lucky and Love Luck Luck ไม่ใช่ Lucky สิเฮีย Luck C U C L U C K and A N D Love L O V E อ่ะว่ากันไป add ไลน์แล้วก็เป็นเพื่อนกันสนใจ อยากจะได้เลขมงคลอาจารย์เทพหนูมีเลขตรงเนี้ยคือเป็นเลขที่หนูชอบมากสั่ง pre-order ได้เลยนะกับคุณตาอ้าวแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงคราวนี้อาจารย์ก็ต้องขายของตัวเองนั่นแหละอ่ะเอาเป็นว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินการทองแล้วอยากจะขยับขยายในเรื่องของการเงิน อันดับแรก แล้วอาจารย์กระชากราคาลงมาแล้วนะช่วงนี้กลางปีอาจารย์ไม่รู้จะหมดโปรเมื่อไหร่ ใบนี้ใบคลาสสิกแต่นี่เป็นตัวที่ปรับแล้วนะจาก 19,700 กระชากลงมาเหลือ 13,900 นี่เป็นโปรโมชั่นในช่วงปีนี้ก็เรียกว่าต้อนรับ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
การจากไปของโควิดให้พวกเราโชคดีมีตังค์ใช้13,900 ว่าราคาก่อนเลยอาจารย์เทพทำไมถึงพูดเช่นนั้นทำไมต้องเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์กระเป๋าสตางค์ทรงยาวเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เขาเรียกว่าทำให้เป็นที่อยู่อาศัยของเงินของทองได้ดีมากๆเนี่ยเรื่องของการตัดเย็บไม่ต้องกลัวเลยอาจารย์บอกว่าเลิศเลิศ เป็นหนังแท้ๆนะการปกป้องอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะไม่เหมือนหนังตลาดนัดทั่วไป เป็นหนังแท้การดูแลเอาใจใส่ต้องประคบประหงมพอสมควรนะแต่ถ้าเกิดเป็นของตลาดนัดขูดไปเหอะแม่งไม่มีรอยแต่ถ้าเกิดเป็นหนังแท้อย่างดีอันนี้เขาเรียกว่าหนังที่ดูแลมันบ่มเพาะมันอย่างดีเลยตัวนี้ ตัวพรีเมียม 29,700 สีเขียวนาคาสีเขียวนาคานะเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์และผ่านพิธีเขาเรียกว่าผ่านพิธีจากหลวงพ่อเกจิอาจารย์ชั้นครู ผ่านพิธีเขาเรียกว่าปะพรมน้ำมนต์พุทธคุณมาเรียบร้อย เรียกขวัญเงินเรียกขวัญทอง เอาเป็นว่าที่สำคัญเป็นเรื่องของกฎคูณ200เท่าถ้าวันนี้ใช้กระเป๋าสตางค์ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้เอาราคาของกระเป๋าสตางค์คูณ200เข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีของเราอาจารย์ว่าแบบนี้เงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นใครที่ให้เกียรติเงินใครที่ให้เกียรติทองเงินทองจะวิ่งเข้าหาบอกเลย จะไม่ว่าความร่ำความรวยมันเลือกคนอยู่จะไม่ว่าเงินทองเลือกคนอยู่ เราไม่ได้เลือกเขานะเงินทองจะเลือกเราเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งดีๆให้เงินทองก่อนแล้วเงินทองจะเลือกเรา และอาจารย์เทพต้องใช้เมื่อไหร่ใช้เดี๋ยวนี้ที่ราคา 29,700 ตัวพรีเมียมส่วนตัวคลาสสิกตัวนี้ ราคาเขาเรียกว่า mid year sale นะ 13,900 ราคาโคตรโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ถูกอาจารย์ว่าแบบนี้เลยอ่ะแล้วด้านบนนี่มีทั้งสีเหลืองอ่ะสีเหลืองอลามนะสีส้มสีแดงสีโอ้ยสีเป็นสีมงคลทั้งนั้นเลยเอาเป็นว่าใครอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงิน หรือว่าอยากจะซื้อเป็นของขวัญให้กับลูกๆหลานๆคนที่เรารักให้ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวสุพิชยาเป็นของขวัญให้เขาเขาจะได้หาเงิน เก่งอ่ะทำไมอาจารย์เทพถึงเชื่อเช่นนั้นอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ชีวิตการเงินเปลี่ยนได้เพราะมีความเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ทรงยาวอาจารย์เชื่อแบบนี้เลยเพราะอะไรมันเกิดกับตัวเองอ้าวและอาจารย์เทพจะขายอะไรต่อไปกดเอง ขายอะไร แฮร์รี่ ใครอยากจะทำธุรกิจใครที่สุขภาพแฮร์รี่คืออะไรแฮร์รี่คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายผู้ชายใช้เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้ที่รักขาของคุณกลายเป็นสามีใหม่ได้ในทันทีหลังทาน ถ้าแฟนมีปัญหา ใช้แฮร์รี่ อาหารเสริมสำหรับผู้ชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายแฮร์รี่กินเข้าไปเถอะหำแม่งแข็งแข็งมากฉันบอกแบบนี้เลยอ่ะสั้นๆไม่ต้องพูดอะไรแยะ ส่วนนี่เป็นแบงค์ล้านนะปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์เทพมหาเทพองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะบูชาเพียงเขาเรียกว่า999 บาทเงินส่วนหนึ่งรายได้ส่วนหนึ่งอาจารย์เอาไปทำบุญกับน้องๆอาจารย์บอกแบบนี้เอาสั้นๆสั้นๆสวดพิธีพุทธคุณเรียบร้อยนะปะพรมน้ำมนต์เรียบร้อยที่ราคามี2รุ่นมีแบงค์ล้านกับเป็นแบบแผ่นทองแล้วก็อัดกรอบมาเรียบร้อยนะกันน้ำกันท่าเรียบร้อยอยู่ในกล่องอย่างดีปกปักรักษาปกป้องรักษาอย่างดีอ่ะเขาเรียกว่าปกป้องคุ้มครองภัยให้เราด้วยปกปักรักษาภูตผีปีศาจมนต์ดำเดรัจฉานวิชาจัดการได้หมดนะ มหาเทพ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ999 บาทอ่ะมีอะไรอีกวะเนี่ยใคร เรื่องของการทำบุญหน่อยเนอะเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งโฆษณาแยะว่ะด้านหลังนี่ใครอยากจะโฆษณาอะไรก็นี่นะตามราคานี้เลย 7,000 เท่าไหร่วะเนี่ย 7,990 อ่ะ 7,990 ก็จะได้ ช่องทางโฆษณาให้คนรู้จักมากขึ้นเป็นแบบนี้แล้วใครที่ขายที่ขายทางไม่ได้ให้เอาไปลงที่กลุ่มเทพที่ดิน Facebook เข้าไปที่ Facebook กลุ่มเทพที่ดินถูกไหมแล้วก็ใครอยากจะไปดูรายละเอียดของท้าวปู่ท้าวเวสสุวรรณก็เข้าไปที่เทพวัตถุมงคล โอ้งงว่ะ อ่ะใคร กูไม่ได้ดีดไอ้เฮียกูไม่ได้แดกน้ำกระท่อมเฮียขมชิบหายน้ำกระท่อมอ่ะ กูแดกมันตั้งแต่เด็กเลยของพวกเนี้ยของอะไรที่แม่งเขาว่าผิดกฎหมายอ่ะกูล่อหมดแหละ กูก็แค่ลอง ด่าสิไอ้เฮียแม่กูก็ด่าสิเมาหมดแหละกัญชงกัญชา746 746จากไอ้ไข่ ก็ต้องมีบ้างคนเราอ่ะแม่งจะไปขาวจั๊วโอ้โหมันไม่มีทางหรอกบนโลกใบเนี้ยมึงอย่าไปหาเลยคนดี 100% น่ะ เขาถึงมี หยินกับหยางไงเขาเท่าข้างกลางไงไข่ เอาแค่นี้ละกันไข่ไม่อยากคุยมากปากกูแห้ง หลายๆท่านที่ได้กระเป๋าสตางค์สั่งรวยไปแล้วบอกว่าอาจารย์เทพ อาจารย์เทพมึงไม่มีเป็นเซตเหรอเป็นเซตอ่ะ อาจารย์จัดมาแล้วจัดมาแล้ว สีม่วง สีราชินีที่ราคา กระเป๋าถือที่ราคาโอ้โหแมทชิ่งกันโอ้โหมันเข้าอย่างกับปีกับคุยที่ราคามันสวยงามมันสวยงามเลิศเลอนะหลายๆท่านบอกอาจารย์เทพอยากได้กระเป๋าถือที่มันเป็นเซ็ตได้ไหมนี่อาจารย์ก็เลยจัดมารุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์เรนูอเล็กซานเดอร์ 69,700 69,700 ที่ราคาสีเขียวนาคาสีเขียวนาคีสีเขียวพญานาค สวยทุกใบที่ราคาสวยทุกใบเลิศเลยทุกใบอ่ะถ้าช่วงนี้ไม่ทำมาค้าขายก็ไม่มีแดกนะครับที่ราคาสีส้มโอ้โหแม่งสวยอย่างกับนางงามจักรวาลนางงามจักรวาลที่ราคาแล้วนายช่างที่เย็บกระเป๋าเป็นงานหัตถกรรมนายช่างระดับประเทศนะขออาจารย์เนี่ยนายช่างชั้นสูงเลยคัดมาแบบฝีมือ top ของประเทศมาเย็บกระเป๋าดีๆให้พวกเราใช้รับประกัน100 ปีรับประกันการเย็บ100 ปีที่ราคา 69,700 อ้าวเอาเท่านี้แล้วกัน